GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบให้ผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ วันนี้ครับเราจะไป
เราอยู่บนรถอะไร
นั่นน่ะตอนนี้เราอยู่ในรถ
โอ้ยช่วงนี้ตรุษจีนนะ แล้วเราก็ได้รถ
เราจะสีแดง
อืม
นะฮะก็
เอ็ม จี สีแดง
ใครที่ดูแล้วก็ดูอยู่ก็ขอให้รวยๆเฮงๆครับอั่งเปาได้ไงก็แบ่งๆกันบ้างนะครับ ก็นี้เราอยู่ใน mg HS phev นะครับ ก็วันนี้เรามาทดลองใช้งานจริงนะครับ ดูซิว่าที่เขาบอกว่า ระบบแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ประมาณสัก หกสิบ กว่ากิโลถึง เจ็ดสิบ กิโลนะครับ ต่อการแบตเตอรี่เต็มๆเนี่ยแต่ว่าตอนที่เราได้รับรถมาเนี่ยแบตเตอรี่มันขึ้นอยู่ประมาณสัก
อืม
เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ คือไม่เต็มร้อยนะครับ วันนี้ครับเราอยู่ในทริปกับภารกิจ One Day One Liter with mg hs phev ครับ ก็เส้นทางวันนี้ โดยรวมทั้งหมดก็จะเป็นการเหมือนการใช้งานจริงนะครับ ตอนนี้เราออกเดินทางแถว
เรียบด่วน
เลียบด่วนนะครับ ถนน ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับเลียบด่วนเดี๋ยวเราก็จะไป หากาแฟทานนะครับที่ร้านนานาฮันเตอร์นะครับ แถวเส้นพุทธมณฑลนะครับ แล้วเราก็จะอ้อมวกกลับมาแถวเขาเรียกว่ามาทานข้าวเที่ยงนะครับ ที่แถวสีลมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาหาทานกาแฟแถวเลียบด่วนนะครับ แล้วก็จะเป็นเสร็จสิ้นภารกิจ หนึ่งวันนะครับ กับการ ขับเจ้า mg hs phev ที่
ใช้งานจริงนะ
ที่ทาง เอ็ม จี เขาบอกว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปแล้วเนี่ย feedback ค่อนข้างดี แล้วก็หลายๆท่านก็คือใช้แบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ โดยบางคนเนี่ยแทบไม่ได้ไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะครับ เพราะว่าการใช้งานในเมืองของเขาเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันไม่เกิน หกสิบ ห้าสิบ หกสิบโลประมาณนี้นะครับก็
อืมอือฮึ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเหมือนจบทริปเราจะวิ่งได้เท่าไหร่
อ่าใช่เราลองจุดที่ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ผมเมื่อกี้ตอนใช้งานในเมืองนะครับ เราก็ได้ทดลองมาค่อนข้างหลากหลายระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเอ่อ แอล ดี พี นะครับ หรือว่า Lane Keeping นะครับ จะเป็นระบบควบคุม นะครับ แล้วก็ปรับองศาพวงมาลัยให้รถกลับมาอยู่ในเลนนะครับ หรือว่า ให้อยู่ในเลนเรียกว่าพูดง่ายๆคือระบบ Lane Keeping ไม่ให้
ไม่ออกนอกเลน
ไม่ให้ออกนอกเลนนะครับ แต่ว่า ตัวระบบนี้นะครับ เส้นสัญญาณจราจรมันต้องชัดนะครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดเส้นไม่ชัดหรือเส้นหายเนี่ย การจับสัญญาณเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีมากนัก แล้วก็มีระบบช่วยเตือนนะครับ หรือว่า แอล ดี ดับเบิลยู นะครับ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ เขาก็เขาเรียกว่าไง จะ ปรับให้รถเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ ไม่ให้เราออกนอกเลนเผื่อบางคนแบบใช้งานในเมือง แล้วก็เผลอเล่นมือถือ หรือเผลอไผนะครับ มองวงมองวิวไปแล้วไม่ได้มองเส้นถนนนะครับ หรือว่าบางทีเราขับต่างจังหวัดเนี่ย แล้วบางทีเรียกว่าเหมือนหลับไปเล็กๆเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนเดี๋ยวนี้ การเดินทางเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ระบบก็จะมีระบบไม่ว่าจะเป็น แอล ดี พี แอล ดี ดับเบิลยู นะครับ แอล เค เอ นะครับ แล้วก็ตัว
เยอะมากไม่รู้กี่ระบบ
แอล ซีเอ นะครับที่เรียกระบบเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน แต่ว่าระบบพวกนี้นะครับ เราจะ สมมติว่าคนที่จะเลี้ยวหรือว่าจะออกเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลนแซงเนี่ย ถ้าเราเปิดระบบนี้ไว้แล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระบบเขาจะเตือนที่พวงมาลัยตึ๊ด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 นะครับ แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระบบตัวนี้มันก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น เหมือนว่าให้เรา safety นะทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนเลนหรือว่าจะเลี้ยวอะไรเงี้ย ให้เราเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ
เวลาเปิดไฟเลี้ยว
เราตอนขับมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
เวลาเปิดไฟเลี้ยวอะไอจอข้างๆมันจะขึ้น
อ่า อ่า
ปะ
ใช่เวลาเปิดไฟเลี้ยว ต้องเลี้ยวต้องเลี้ยวซ้าย
ขึ้นเลย
อืมนี่ไงเห็นนะ
เอาใหม่เอา
อืม เนี่ยถ้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเห็นไหมครับ หน้าจอเขาจะมีขึ้นมาให้นะครับ มันจะมีกล้องอยู่ที่ ตรงกระจกมองข้างนะครับ
กระจก
นี่คือตัว เวลาตอนเราเปิดไฟเลี้ยวคือระบบ safety ของเขาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเวลาตอน มันเตือนเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเหมือนแบบ คล้ายๆจะแบบว่าเขาจะช่วยเออ
เหมือนมีคน เหมือนมีคนขับให้เรา
ใช่ไหมคล้ายๆแบบ ผมว่าอนาคตเนี่ยต้องมีเลยระบบอัตโนมัติแบบว่าช่วยขับขี่แน่นอนเหมือนเหมือนแบบรถ high-end ที่เขาใช้ใช้กันอยู่
เออเหมือนที่เราดูในหนังอะ
เออ
ว่าแบบว่าเอ้ยรถขับให้เราได้ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเปิดระบบมานะครับเขาจะ จับสัญญาณคันหน้านะครับถ้าเกิดคันหน้าเบรกรถเราเบรกคันหน้าเร่งเราก็เร่งนะแล้วเขาก็ให้เราเนี่ยอยู่ในเลนตลอด นะครับเออ
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบออกจากเลนนิดนึงอ่ะพวงมาลัยมันจะดึงเพื่อให้เราวิ่งอยู่ในเลนในตรงในเลนของเราอ่ะอย่าออกไปแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม
แล้วก็บางทีบางช่วงอ่ะ
อ่า
ถอยคันเร่ง
อืม
เหมือนแบบว่าเราจะแตะเบรกใช่ป่ะเพราะว่าคันหน้าเราจะชะลออะรถอ่ะมันก็จะเหมือนมันจะเบรกให้ด้วยนะ
อ่า อืม อืมเห็นไหม
มันก็เหมือนแบบว่ามันหน่วงอ่ะ
มันหน่วงให้คือระบบ
อืม
safety ค่อนข้างเยอะ
โอ้เยอะมาก
นะ โหระดับล้านล้านสามกว่ากว่า
ล้านสามกว่า
นะก็เดี๋ยวเราดูว่าเออ
มันก็เหมือนกับว่าอะไรนะซื้อไฮเทคโนโลยีแล้วก็โอ้โห เยอะมากอะระบบเยอะมาก
เยอะมากเลยใช่ไหม นะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราลองกันทั้งวันเนี่ยเราเราจะลองระบบแล้วเดี๋ยว จบทริปเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเป็นยังไงมันราราคามีโปรโมชั่นมีอะไรยังไงคุ้มค่าไหมถ้าเกิดคุณจะซื้อ HS PHEV คันนี้
อืม
นะครับ ครับผมจากเมื่อเช้านะครับที่ออกจากแถว เลียบด่วนนะครับหรือว่า ซี ดี ซี นะครับเราก็มุ่งหน้านะครับ ไปที่ พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับไปดื่มกาแฟกันมานะครับก็การจราจรก็ไม่ค่อยติดขัดสักเท่าไหร่นะครับ
อืมดูตอนนี้นี่
มา มาตอนนี้นี่ หนึบๆมาเพราะเราออกจากพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับมาที่ ในส่วนของ เส้นถนนสาทรนะครับเดี๋ยว
ตอนนี้เริ่มโล่งแล้ว
อ่าตอนนี้เริ่มโล่งเป็นมันเป็นเป็น พักๆช่วงๆนะครับก็จะเป็น
วันนี้วันไหว้ด้วย
เออวันนี้วันไหว้ นะครับ คนก็จะ เยอะแยะนะครับ ก็เมื่อเช้าเราขึ้นมาเนี่ยแบตมันอยู่ประมาณ เก้าสิบห้า ประมาณเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ถือว่า ใช้ ev เพียวๆนะครับ ว่ารถมันค่อนข้าง พูดถึงระบบเนี่ยไหนก็มาแล้วมันจะ เขาเรียกอะไรต้องทำความคุ้นชินกับรถ
เป็นไงเมื่อกี้เป็นคนนั่ง
อ่า เพราะว่าถ้าเกิดคนไม่คุ้นชิน
รู้สึกแปลกๆว่าตอนแรกจะนึกว่าขับ
ใช่ถ้าเกิดคนไม่คุ้นชินกับรถเนี่ย
ยังไง
รถมันจะกึกกักกึกกัก เพราะว่าด้วยระบบ ก่อนก่อนมาเนี่ย คือ set
เขาเซตมา
set ระบบเต็มที่เลยนะครับ ว่าเปิดทุกฟังก์ชัน นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ปรับเป็นโหมด auto นะครับ ก็ ด้วยระบบ lane keeping ระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังเนี่ย มัน ปกป้องรถเราอย่างเต็มที่
มันประมวลผลตลอดเวลาเลยแหละ
ใช่นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดคนยังไม่คุ้นชินเนี่ย เดี๋ยวยกคันเร่ง เดี๋ยวรถมันจะอืดอาดอืดอาดจริงๆแล้ว
อืมมันก็จะเหมือนแบบ
อืม
เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเบรกเหมือนคนขับรถไม่เป็นอ่ะ
อ่ารถมันจะไอ้นี่หน่อยนะครับ
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณ คุ้นชินกับเขาเนี่ย คุณจะรู้จับจังหวะเขาถูกนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ขับมาใหม่ๆเนี่ย อย่าเพิ่งไปบอกว่าโอ้รถมันไม่ดีรถมัน
เออว่าทำไมขับแล้วเดี๋ยวมันเหมือนคนขับไม่เป็นเลยเดี๋ยวจะเร่งแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวหัวทิ่มเว้ยเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวเออ ใช่ เพราะจริงมันส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากระบบ safety ของเขาระบบ lane keeping ที่แบบว่า
ใช่แต่ข้อดีเนาะข้อดีของมันก็คือไอ้ระบบพวกนี้แหละก็คือการ
เออ ใช่
safety
นะครับไอ้ที่หลายคนว่าเออตอนปล่อยคันเร่งแล้วแบบโหทำไมเดี๋ยวหัวทิ่มเนี่ยมันอยู่ที่อ่าเราตั้งตัว
อืม
KERS นะครับตัว KERS เนี่ยจะอยู่ตรง paddle shift นะครับสูงสุดคือระบบที่สามคือ ถ้าตั้งไว้สามเนี่ยมันจะยิ่งชาร์จชาร์จแบตเตอรี่กลับมาไวเพราะเรายกคันเร่งเสร็จปั๊บเนี่ยอากาศมันจะหน่วงนะครับแต่ถ้าเราปรับมาที่สองที่หนึ่งเนี่ย รถมันก็จะค่อนข้างแบบ
หน่วงน้อยลงใช่ไหม
อ่า อ่าหน่วงน้อยลงนะครับ
หน่วงน้อยลงแต่ว่าจะชาร์จชาร์จแบตได้น้อยลงด้วย
ชาร์จแบตน้อยลงเหมือนกันเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ชาร์จแบตเยอะๆเนี่ยก็ต้องตั้งระดับสามนะครับตั้งระดับสามเนี่ยเวลาตอนเบรกก็คือเหมือน
อืม
engine brake เยอะ
อืม
อืออย่างนี้เลย
ก็เหมือนพฤติกรรมการขับของเราก็ปรับเปลี่ยนไป
ใช่
ตามไอ้นี่ด้วย
นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยมันจะกึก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 
อืม
นะครับ ก็ถ้าเกิดคุณไม่ชอบระบบนี้นะครับ คุณก็ปิดระบบเขานะครับ
อืม
ถ้าปิดระบบแล้วเนี่ยก็เหมือนขับรถปกติเลยนะครับ ถ้ามีระบบเนี่ยเขาจะจับเส้นจับเซ็นเซอร์ มีลงมีรถมีอะไรเงี้ยเขาจะจับประมวลผลให้เรานะครับ ถ้าเรา ขับ สวิสวาร์ทนะครับรถมันจะฟ้องว่าเหมือนว่าเราง่วงครับเขาจะเตือนให้เราแบบว่าได้พักผ่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว ถ้าไม่ชอบนะครับ หลายคนที่แบบว่าไม่ชอบเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็ปิดระบบซะนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเรา มีไฟเลี้ยวก็ดีกว่านะครับ พูดถึงอัตราเร่งนะครับ มันก็
โหไม่ต้องพูดถึง
ปืดมาเมื่อเช้า
แรง ขนาดรถติดนะ
เอาเหรอ
<laughs> เวลาจะออกตัว
อืม
เออไม่ต้องรอจังหวะ
อืม
ไม่ต้องรอจังหวะแบบ เฮ้ยจะออกแล้วแบบอะไรเงี้ยปุบปับได้เลยอ่ะ
อ่ากด นะ เพราะเป็นระบบ super sport นะครับของเขาจะมีทั้งหมดอ่า
อ๋ออันนี้เป็นซูเปอร์สปอร์ตใช่ไหม
กี่โหมดนะ อ่ามีอยู่ ห้า ห้าโหมดใช่ไหมมี อี วี ใช่ไหมแล้วก็มี normal แล้วก็มีเดี๋ยวนะปรับโหมดก่อน มีสปอร์ตนี่
เออซูเปอร์สปอร์ต
Eco อ่าใช่ของเขามี อี วี Eco
โหหน้าจอสวยมาก
Normal นี่ มีสปอร์ตครับฟับฟับฟับลูกเล่นเขาเยอะ
ซูเปอร์สปอร์ต
นะครับก็เป็น super sport นี่หน้าจอเขาเปลี่ยนเลยปุ๊บวับเอาใหม่แต่กดให้ดูใหม่ อ่านะเดี๋ยวเปิดไป super sport ปุ๊บอุ้ยฟุบฟับนี่เป็นไงเล่าโห นี่มันอะไรวะเนี่ย นะครับนี่ โอ้โหระบบระบบเยอะจริงๆ
วันนี้ก็เป็นเหมือนเลยนะการใช้งานจริงมากกว่า
อืม
หลักๆคือจะให้ดูว่า เราวิ่งเราวิ่งทั้งวันเนี่ยเหมือนแบบคนใช้งานจริงอะเนาะ
อืม
วิ่งไปรถติดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันสามารถ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ได้
อืม
โดยไม่ต้องแบบว่าใช้น้ำมันอะไรเงี้ยได้เท่าไหร่
เอาจริงอะตอนนี้หน้าจอตอนนี้มันขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันตีเป็นเฉลี่ยว่าใช้ได้ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้
อืม
เรายังขับ เรื่อยๆอย่างนี้อยู่เนี่ย คาดว่าจะไม่ต้อง จะไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
อืม
นะ มีหน้าหลายๆคนถึงซื้อรุ่นนี้ไปแล้วบอกว่าเออ บางอาทิตย์เนี่ยแทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลยอะ กลับบ้านไปก็เสียบชาร์จไฟเสียบชาร์จไฟ
ใช่กลับไปถึงบ้านก็เสียบชาร์จ
นะ แล้วก็ยิ่งตอนนี้เนี่ยเขามีประกันประกันภัยเออประกันฟรีค่าแรงค่า เอ่ออะไรอะไรเงี้ยห้าปีห้าปีเนี่ยแสนโลก็ตีประมาณแล้วประมาณคันนี้นะ mg HS phev ห้าปีเนี่ยค่าบำรุงรักษาอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะประมาณ สามหมื่นสามพัน อันนี้เขาออกให้หมดเลย คืออันนี้ฟรีไปเลยคุณแทบไม่ต้องไม่ต้องจ่ายอะไรคุณแค่เอ่อ แถมเขายังมีติดตั้ง อะไรนะให้ให้ค่าให้ให้ให้ wall box อ่ะฟรีพร้อมค่าติดตั้งอีก
อืม
โอ้แล้วก็ผ่อนตอนนี้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมดอกเบี้ยต่ำ
ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็มีโหเขา subsidize เยอะมากเลยนะครับ
อืม ก็แต่คนที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนี่เลย
นี่เลย
เห็นไหมมีซันรูฟ
Panoramic โอ้โหไม่ได้เปิดอย่างนี้ดิ ร้อน
มีซันรูฟด้วย
เปิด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  นี่
อันนี้คือคนไทยชอบ
กว้างสุด กว้างมากอ่ะกว้างมาถึงยาวไปถึงข้างหลังเลยอ่ะ นี่คือระบบ
สวย
Panoramic Sunroof นะครับโอ้โหเนี่ยยาวถึงเพราะบางทีเนี่ยคนจะเปิดแต่ข้างหน้าแล้วแบบโหข้างหลังอยากเห็นมั่งนะเขาก็เปิดยาวไปถึงข้างหลังเลย ก็ถือว่า ทำให้รถมันสว่างแล้วก็ปลอดโปร่งนะครับ ไม่อึดอัดขับแล้วค่อนข้าง สบายนะครับ ก็ อันนี้โหตอนนี้ติดจริงๆ
ติดแล้ว
ตอนนี้สาทรรู้รู้อยู่
เพราะเลยเข้าไปไหนนะสีลมเหรอ
เดี๋ยวเราไปกินอาหารกันที่สีลมไฮโซหน่อยวันนี้ขับรถ
ดูนะติดมาก
พี เอช อีวีแล้วก็มีตังเหลือไปกินแพงๆหน่อยจากเมื่อกี้เรากิน กาแฟละที่ร้านนานาฮันเตอร์นะโอ้โหร้านกาแฟชื่อดังนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป ที่บ้านดุสิตนะครับ แถว โรงแรมดุสิตธานีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ไปกินกาแฟตอนเย็นอีกโอ้โหตังเหลือจริงครับเอาตังสามหมื่นสามนี่ไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ดูกันว่าจบทริปจะเป็นยังไงกันบ้างครับกับ
กับอัตราเนาะว่าเราวิ่งได้เท่าไหร่กี่กิโลเมตร
อ่า one day one lit with mg HS phev ครับอ่าวันนี้ก็เสร็จสิ้นการทดสอบแล้วนะครับผมก็หนึ่งวัน เต็มๆเลยนะครับ ก็ตั้งแต่เช้านะครับ เราก็มาที่เอ่อ ซี ดี ซี ครับตรง เลียบด่วนนะครับ ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ แล้วก็ขับไปที่ ร้านกาแฟนะครับ อันนั้นไปที่แถวพุทธมณฑลสายหนึ่งแล้วก็วกเข้ามาแถวสีลมโอ้โหรถติดมากนะครับ มากินข้าว เที่ยงนะครับ เสร็จแล้ว จากกินข้าวเที่ยงครับ เราก็ออกจากแถวสีลมนะครับ ก็กลับมาที่ ซี ดี ซี ครับ ระยะทาง วันนี้นะครับโอ้โหนี่แบบเป็น real time นะครับ ตอนนี้ เราใช้ไป ทั้งหมดนะครับ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า นะครับ คือทริปทั้งหมดครับ วันนี้เราใช้ อี วี นะครับ เป็นเส้นทางทดสอบจริงภายในเมืองนะครับ แล้วก็รถค่อนข้างเยอะนะครับ ความเร็วเฉลี่ยวันนี้ที่เราใช้ทั้งวันนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้าแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งถือว่าเหมือนเต่าคานเลยนะเพราะรถติดมากครับวันนี้ ก็อัตรา เขาเรียกว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงครับของรถที่ใช้ อี วี Mode แล้วก็ Auto Mode นะครับสลับแบบการใช้งานทั่วไปก็คือ สี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโอ้โหแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ เฉลี่ยรวมของรถทั้งหมดวันนี้มาเรามาทั้งหมดกัน แปด คันนะครับ ก็บางคันเนี่ยก็ขับขี่ทุกโหมดครับ มีนู่นนั่นนี่ก็อยู่แล้วประมาณ สี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ระยะทางที่รถสามารถวิ่งด้วย อี วี Mode เพียวๆนะครับ อยู่ที่ หกสิบจุดหนึ่งห้า กิโลเมตรนะครับถ้าว่าใช้ อี วี เพียวๆเลยนะ ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะครับผม หกสิบห้า กิโล เอ้ย หกสิบ กิโลนะครับ แล้วก็ คันที่สามารถวิ่งได้ เยอะที่สุดนะครับ คือใช้ อี วี เพียวๆเนี่ยไม่ใช้น้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดจุดหก กิโลเมตรนะครับ ก็คือ วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณวิ่งไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยคุณแทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับ แล้วก็ปริมาณใช้น้ำมันเชื้อเพลิงต่อคันนะครับ เฉลี่ย วันนี้นะครับ หนึ่งลิตร หกร้อยสิบเก้า ซีซีเอง วันนี้ทั้งวันนะ เจ็ด เจ็ด ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม กิโลเมตรที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยวันนี้ทั้งวันเนี่ยใช้น้ำมันไปแค่ลิตรกว่าๆเองนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ลองไปดูครับเจ้า mg hs phev นะครับ ซึ่งเป็นรถ plug-in hybrid นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นดีด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วคือประกัน ห้า ปี รับรับประกันแบตสูงถึง แปด ปีนะครับ ติดตั้ง wall charge ให้ครับ มีสายชาร์จให้ครับ เอ่อรวมๆแล้วนะครับ ห้า ปี หนึ่งแสนกิโลเนี่ยคุณจะประหยัดเงินไปถึงประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจครับ ไปลองดูครับ ไปลองสัมผัสเจ้า mg HS phev ดูครับว่าตอบโจทย์คุณขนาดไหนครับ วันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับทาง เอ็ม จี นะครับที่ชวนเรามาทำกิจกรรมสนุกๆครับ มาทำ challenge challenge วันนี้ดูครับว่าเป็นยังไงบ้างครับคราวหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อครับ ติดตามมาได้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ